มื้อนี้ก็เลิกงานหว่างบ่ายสามโมงคือเก่า แต่ว่าเพิ่มเติมก็คืออารมณ์ดีเป็นพิเศษ อาบน้ำเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรจับมอเตอร์ไซค์แล้วก็แว่นออกจากบ้านมาตัวบัดนี้ ยิ้มมาตลอดทางว่าแม่นผีบ้าก็คือแม่ลูกคู่นี่ล่ะ <laughs> จุดหมายปลายทางของแม่ลูกคู่นี้ก็คือตลาดนัดคลองถม <laughs> หัวแบบมีเลสไนอีกแล้ว เพราะว่านี่มันคือความสุขเล็กๆน้อยๆของเฮาสองแม่ลูกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยต้องมีมื้อหนึ่งที่มาพอมาฮอดตลาดนัดก็คือแบบว่าเฮาต้องย่างเลาะก่อนไปทางโซนเสื้อผ้าก่อนถึงสิบ่ซื้อก็อย่าได้หญิงสองแม่ลูกนี่ก็ต้องย่างไปโซนนี้ซะเกินตอนมาฮอดในเวลาก็ประมาณสี่โมงแลงแล้วล่ะหญิงพอแหงนหน้าเบิ่งพระอาทิตย์บ่หญิงโอ้ยจักยามใดดอกสิเซายิ้มใส่ <laughs> สี่โมงแลงแล้วพระอาทิตย์เอ้ยพอเลิกงานได้แล้วละเจ้าหั่นสิมาขัวมาไหมคนอีหยังกะดอกกะเดียแท้แต่นี่ก็ดำพอแห้งแล้ว <laughs> มามื้อนี้ความตั้งใจแรกที่จะซื้อนั่นก็คือนี่ล่ะยางมัดผมหญิงที่จริงอาทิตย์ก่อนน่ะก็มาซื้อไปแล้วเดะกระปุกหนึ่งมันเบิดบ่แม่นใช้เบิดเด้หญิงหมาคาบไปเล่นเบิดแต่ก็บ่ได้โทษหมาดอกว่าโทษเจ้าของนี่ล่ะเมี้ยนบ่ดีใช้แล้วก็วางไว้ข้างนอกมันก็ขึ้นมาคาบเอาไปเล่นตัวพอได้ยางมัดผมแล้วก็ย่างเลาะๆแล่ๆมาหาร้านเสื้อผ้าบ่ได้มาซื้อดอกหญิงมาจับมาบายก็เอาซื้อดูบ่ได้พ่อใหญ่ต้อยเลาขี้จ่มหลังจากนั้นเราก็มุ่งตรงมาหาร้านเนื้อมื้อนี้ก็คือได้กินอ่อมเนื้อใส่ผักอีเลิศหอมๆแต่พอสิซื้อแท้ๆผัดเปลี่ยนใจบ่เอาเนื้อหันมาเห็นม้ามก็เลยสิเอาม้ามนี่ล่ะไปอ่อมแทนแต่ก็เลือกหัวใจมันใส่นำอยู่นิดนึงซื้อมื้อนี้ก็บ่เอาหลายดอกหญิงกะว่าเอามาอ่อมแล้วให้มันได้จักถ้วยหนึ่งนี่ก็พอเลือกแล้วแล้วค่าเสียหายเบ็ดเสร็จก็ประมาณแปดสิบบาทออกจากร้านเนื้อแล้วก็ย่างถัดมานิดนึงมาพ้อขนมอันนี้แม่หญิงฉันก็บ่เคยกินคือกันจักเขาเอิ้นว่าขนมอีหยังแต่ว่าอีน้อยๆที่มานำนั่นมันรู้ดีขนาดเด้ว่าเขาเอิ้นอีหยังเขาเอิ้นว่าอีหยังเกาะไดฟุกุบ่เพิ่นว่าเพิ่นอยากซิมแม่ก็จัดไปให้สี่ก้อนหลังจากนั้นก็มาพ้อของที่อยากกินอีกแล้วหญิงนั่นก็คือหมากลิ้นจี่ป่าก็จัดไปเลยหนึ่งมัดก็แพงๆดอกมัดละยี่สิบบาทพู้นได้ได้หน่อยหนึ่งเสร็จแล้วก็ต้องมาแวะร้านกับข้าวถุงเพื่อที่จะซื้อไข่ลูกเขยไปฝากลูกชายใหญ่เพราะว่าเป็นของโปรดเพิ่นขอแต่ว่าเป็นเมนูไข่นางสิชื่นชอบเป็นพิเศษโลดลูกชายใหญ่ฉันน่ะเสร็จแล้วฉันก็มาพ้อ เอฟ ซี ตัวน้อยๆอยู่หน้าร้านทุเรียนหญิงเอ้ยนี่ล่ะก็คือหม่องพีคสุดฉันก็ว่าฉันสิบ่ซื้อละดิทุเรียนมื้อนี้ฉันอุตส่าห์พาอีน้อยๆนี่ย่างกายมา สองสาม ร้านแล้วมายืนคุยกับ เอฟ ซี อยู่หน้าร้านทุเรียนอีน้อยๆมันละดึงแขนฉันไว้ๆอยู่หญิงลูกสาวฉันน่ะล่ะมันละบอกฉันว่าแม่แม่แม่สิบ่ซื้อทุเรียนให้หลากินอีหลีบ่มื้อนี้ว่าซั่นเด้ <laughs> นี่ล่ะฉันก็เลยหักห้ามใจเจ้าของบ่ได้ซ้ำบาดนี้ทุเรียนมันก็มีสองราคาบาดนี้หน่วยน้อยๆนั่นเขาสิขายราคาโลละร้อยส่วนหน่วยใหญ่นี่เขาสิขายร้อยสามสิบฉันก็เลยบอกว่าให้เอาหน่วยน้อยๆนั่นโลนึงฮู้บ่ฉันได้คำตอบจากนางว่าจังใดนางบอกว่าสิซื้อให้ตลาดกินคนเดียวแม่นบ่พอได้ยินแบบนั้นฉันก็สตันไปแป๊บนึงสงสัยนางสิหิวแฮงหญิงฉันก็เลยจัดให้ไปเลยมื้อนี้สองลูกเอาลูกใหญ่หนึ่งลูกน้อยหนึ่งและที่พีคกว่าหั้นก็ยังมีอีกหญิงเพราะว่าฉันบ่ให้พ่อค้าแกะเปลือกให้เด้ฉันจะเอามาให้พ่อใหญ่ต้อยแล้วแกะเองพอมาฮอดเพิ่นก็สิไปอ้อนพ่อให้แกะเปลือกทุเรียนให้อันที่นางเห็นกินอยู่นี่ก็คือขนมอันที่เพิ่นซื้อมานั่นล่ะหญิงไดฟุกุไดฟุกิเพิ่นนั่นล่ะเห็นนางกินเป็นตาแซ่บฉันก็เลยขอชิมเบิ่งหน่อยนึงพอฉันชิมเบิ่งแล้วมันบ่จึกบ่จิกเลยหญิงสงสัยฉันจะบ่ชอบรสชาตินี้ยิ่งไปกว่าหั้นพ่อใหญ่ต้อยแล้วซิมเบิ่งหญิงฮู้บ่ละว่าคือหยังบ่ต่างกันเลยกับขนมหมกบ้านเฮา แต่ว่าที่ต่างก็คือราคาละหญิงก้อนละสิบบาทพู้นน่ะ แล้วก็ถึงเวลาระทึกใจหญิง นั่งสะลอแสแลพากันมาลุ้นพ่อใหญ่ต้อยแกะทุเรียน พวกเธออยากรู้บ่ว่าเป็นหยังฉันคืออยากเอามาให้เลาแกะ เลาชวนฉันไปรับทุเรียนมาขายแหมหญิง ฉันก็เลยบอกว่าเอามาลองแกะเบิ่งดู คันแกะเป็นจั่งสิพาไปรับมาขาย <laughs> แล้วเบิ่งลักษณะท่าทางแล้วฉันว่าน่าสิบ่รอดดอกหญิง และสิ่งบ่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีหลีหญิงเอ้ย ปอกทุเรียนแนวใดให้ทุเรียนมีสีแดงบาดนี้ <laughs> ฉันว่าคันไปรับมาขายสภาพนี้บ่เจ๊งแท้แน่นอน พอลูกสาวเห็นเลือดแดงจึ่งขึ่งจั่งใดจั่งฮ้องว่าเฮ้ยทุเรียนกัดพ่อ <laughs> ฉันละคิดอยากหัว ฉันก็เลยตอบนางไปว่าทุเรียนน่ะบ่ได้กัดพ่อ แต่ว่าพ่อน่ะตบหูทุเรียน <laughs> และแล้วทุเรียนของเราก็โดนแกะเรียบร้อย ลูกเดียวใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs>